มอนสเตอร่าออเรียใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้ขายกี่บาทครับเนี่ย
หมื่นสองพี่
กี่ใบวะหนึ่งสองสามสามใบ
ใช่แต่ว่าใบนี้มันใบใหญ่
เออ ใบใหญ่จริงหมื่นสองอ๋อมีสามก้าน มีสามก้าน
ใช่ครับวางข้อจากใบใหญ่ครับ
เออ อ๋ออ๋อมีรู นี่คือมีรูแล้ว
ใช่ใช่ครับ ใบใหม่ออกมาใบนี้ก็มีรูแล้ว
เออว่ะ
แต่นี่สียังกัดไม่เต็ม
ต้องต้องรอเนาะให้มันชัดกว่านี้
ใช่ ยังกัดเต็มก็ประมาณ
หมื่นหมื่นเท่าไหร่นะ
หมื่นสองครับ
หมื่นสองหนึ่งหมื่นสองพันบาท โอ้ใบใหญ่เลย อืม
สองเลย
เออ เป็นศอกอะ
เลยสองเลย
เออเออ มันคือมันคือชื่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 ออะไรนะ
ไอบอลก้านดำด่างแบ็คสแตมแบ็คสเต็มอะไรสักอย่าง
แม็กสเตน
ใช่
อ๋อ มันมีต้นต้นเล็กด้วยใช่ปะแต่ต้นต้นต้นใหญ่สองหมื่นเท่าไหร่นะ
ใช่ครับมีต้นเล็ก สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดสามก้าน มันเหมือนเป็นลายไอตัวลายลายทหารเหมือนกันนะเออก้านใบเนาะข้างหลังสวย
ใช่ครับก้านจะสีออกชมพู
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว นี่มีกายกี่ใบวะหนึ่งหนึ่งใบ ข้างหลังข้างข้างล่างเลยเนาะอืมเสน่ห์จันทร์ประกายดาวชมพู แล้วก็กายใช่ไหมเท่าไหร่นะต้นนี้ขายเท่าไหร่นะ
ต้นนี้ห้าพันห้า
ห้าพันห้าเออ มันกายหลายใบอยู่เนาะอืมกายหลายใบเลยแหละแล้วชมพูแล้ว ชมพูแล้วด้วย อันนี้คือต้นน้อย นี่เปิดยังไงครับเนี่ย
พันเจ็ดครับ
พันเจ็ดเท่ากันไหมมีมีหลายต้นเท่ากันไหมอะ
นี่ต้นนี้ก็พันเจ็ดเท่ากันครับ
อ๋อพันเจ็ดเท่ากัน แต่ต้นนี้สวยเนาะเนี่ย
ใช่
เออเริ่มกลายแล้วด้วยชมพูแล้วด้วย
ถ้ามันจะเน้นขาวที่แบบขาวแล้วก็เขียวเลย แต่มันมันจะไม่เป็นลายไง
อ๋อไม่ไม่ได้มีลายแบบลายแบบอย่างนี้แทรกๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเป็นขาวก็ขาวเลยเขียวก็เขียวเลย
เออ ไม่เกี่ยวกับความหนาใบไงใช่ไหม
บางคนก็บอกว่ามีส่วนนะแต่ผมว่าเออแต่ผมก็ผม
มีส่วนเออพี่ก็พี่ พี่ก็ดูไม่ออกว่ะ
แยกไม่ออกอะ
แต่อันนี้คือฮอลแลนด์
ไม่รู้สึกอะใช่
ยังไงเนี่ยขายราคาไงครับเนี่ย
หมื่นสอง
หมื่นสองได้ทั้งเถาเลยเนาะ
ครับ
ไปทั้งเถาเลยอ๋อลากอากาศด้วย
สิบเอ็ดใบ
เออสิบเอ็ดใบ ตัดแบ่งได้เลย รอดไหมรอดปะตัวเนี้ย รอดอยู่เนาะอ๋อมันมีเพื่อนเพื่อนเลี้ยงอยู่ฟิโลจอร์ดบูโน่สองสี่หกหกใบหกก้าน เออ อันนี้ขายขายไงครับเนี่ย
สองพันครับ
สองพัน
ใช่
แล้วต้นนู้นนะ
ตัวนี้สองพันสาม
สองพันสามโอ้แต่แต่ละแต่ลายมันสวยเนาะ
ตัวนี้มันจะใหญ่กว่าหน่อย
อืม ลายข้างในแม่งสวยจริง
แล้วก็มันยกยอดได้
อืมสองพันสาม
ใช่สองพันสาม
สองพันกับสองพันสามเป็นทรงใบกลมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใบกบ
มิวมิลกี้เวย์ใบกลม มันต่างกันแค่ทรง shape เฉยๆเฉยๆใช่ป่ะหรือว่าราคาด้วยวะราคาต่างกันไหม
ราคาก็ใบกลมจะแพงกว่านิดนึงครับพี่ หายากกว่า
อืม กับลายแบบนี้เนาะมีก้านมาสามก้าน กับลายก้านก็ด่างเนาะมิลกี้เวย์เท่าไหร่ครับเนี่ย
หกร้อยครับ
หกร้อยเท่ากันบ้างหรือกระถางนี้
เท่ากันครับ
เท่ากันเลย อ๋อเลือกเลือกลายเอาใช่ไหม
ใช่ ฝากร้านหน่อยนะครับ ท่านใดสนใจต้นไม้ต้นไหนครับ ทักไลน์มาได้ครับ เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกเจ็ดแปดแปดครับ
หกเจ็ดแปดแปด
ครับ
น้องอะไรนะครับ
น้องอาร์ตครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ
มาสอบถามก่อนได้ครับ
สอบถามก่อนได้หรือจะมาดูหน้าร้านก็ได้ตรงใกล้ๆใกล้กับประตูสอง
ใช่ครับอยู่โครงการหก ประตูสองเลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้ายมาถึงเลย
โครงการหกครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ